สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เรามาดูสูตรลาวที่2นะคะเนาะ วันนี้แอดปรับสูตรลาว2ใหม่นะคะเนาะ ก็จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ สูตรนี้แอดจะไม่ได้บอกที่มานะคะเนาะไม่ได้บอกสูตรนะคะว่ามีสูตรอะไรบ้าง แต่แอดจะมา แอดจะสอนสูตรวันนี้นะคะ คือสูตรที่2ให้กับเพื่อนๆนะคะเนาะ สูตรที่2วันนี้นะคะ แอดขอนำเสนอตัวนี้นะคะ กับตัวนี้นะคะเนาะ6บวกกับ5นะคะเนาะในสูตรนะคะ จะได้11นะคะเนาะ ก็จะใช้ตัวทดหลังนะคะก็คือ1นะคะเนาะ นับเพิ่มแต้มนะคะ เป็น2เป็น3และเป็น4นะคะเนาะ อันนี้จะเป็นสูตรนะคะ สูตรใหม่ เนาะมาลองดูกันนะคะเพื่อนๆก็ท่านใดที่อยากจะคำนวณสูตรลาวได้นะคะเนาะอยากคำนวณสูตรเป็นนะคะ แอดก็จะเอาสูตรนี้มาสอนนะคะเนาะ วันนี้แอดมาสอนสูตรลาวที่2นะคะเนาะ ในเมื่อเราได้แล้วนะคะ ได้1เนาะ นับเพิ่มไปเลยนะคะเป็น2เป็น3เป็น4นะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอีกชุดหนึ่งกันนะคะเนาะ คู่ชนนะคะคู่ชนจับคู่ชนแรกนะคะเนาะ เราจะเอาตัวนี้นะคะ6กับ5บวกกันนะคะเนาะ บวกกันนะคะ6กับ5บวกกันจะได้เป็น1เนาะ1นะคะ นับเพิ่มแต้มอีกเป็น2นะคะเนาะ นะคะอันนี้จะเป็นคู่ชนเนาะ1ได้1นะคะ6กับ5บวกกันได้1แล้วนับเพิ่มแต้มอีกเป็น2เอา2มาบวกนะคะ กับ4นะคะ2บวก4เท่ากับ6นะคะ เอา6มาบวกกับ2อีกทีหนึ่งนะคะ6 7 8นะคะเนาะ จะได้เป็น8นะคะเนาะในสูตรนี้นะคะ อันนี้แอดสอนคำนวณสูตรลาวนะคะนะ เพราะว่าเห็นคอมเมนต์เพื่อนๆอยากดูนะว่ามีสูตรไหม นะคะแอดก็จะมานำเสนอสอนสูตรเลย พอได้คู่ชนแล้วนะคะ เราก็จะมาจับคู่กันเนาะกับคู่นี้นะคะ มาดูคู่แรกกันนะคะในสาย1เนาะ11นะคะ12นะคะ16นะคะ และ18นะคะเนาะมาดูโซน2นะคะ21นะคะ22นะคะ26และ28นะคะเนาะ คู่ต่อมานะคะ31นะคะ32นะคะ36และ38นะคะ41นะคะ42นะคะ46และ48นะคะเนาะ อ่ะ นี่จะเป็นสูตรนะคะเนาะ คู่ชนนะคะอันนี้จะเป็นสูตรบวกนะคะ สูตรบวกแรกนะคะเนาะ คือแนวนี้นะคะ6บวก5เท่ากับ1นะคะเนาะเบิกเพิ่มแต้มไปเลยเป็น2เป็น3เป็น4นะคะเนาะ ส่วนคู่ชน6บวก5ได้เท่ากับ1นะคะ นับเพิ่มแต้มเป็น2เนาะ2บวก4เท่ากับ6 6บวกกับ2เท่ากับ8อันนี้จะเป็นคู่ชนนะคะเนาะ อ่ะมาดูคู่เพิ่มแอดขอเพิ่มตัวหนึ่งนะคะเนาะขอเพิ่มอีก ไม่ใช่ขอเพิ่มตัวหนึ่งขอเพิ่มเป็นชุดนะคะเนาะชุดแรกที่แอดจะเพิ่มก็คือ17นะคะ66นะคะ57นะคะ55นะคะ อ่ะ วันนี้ได้เรียบร้อยนะคะเนาะ ที่เราจะเพิ่มกันเนาะ มาดู4ตัวนะคะเด่นๆเนาะ อ่ะ3 4 5นะคะเนาะมี3มี4มี5นะคะ มาดูกันนะคะว่าสูตรนี้มันจะเข้าเป้าไหมนะคะเนาะ ถ้าเข้าเป้า เพื่อนๆก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะคะเนาะ แอดขอเลือกโซน3และ4นะคะเนาะ ขอเลือกโซน3และ4นะคะ เด่น3นะคะเนาะ ลอง4นะคะเนาะ คู่แรกเลยนะคะ36นะคะ46นะคะ26นะคะ17นะคะ57นะคะเนาะ แต่ในสูตรมันมีอยู่นะคะเนาะที่เป็นสูตรเด่นนะคะก็จะมีอยู่31 32 36 38นะคะส่วนรอง4ก็จะมีอยู่ที่41 42 46 48นะคะเนาะ อันนี้แอดเพิ่มให้นะคะ ที่ตัวเราเลือกก็คือตัวเติมสีเนาะ อ่ะแอดแต้มสีแอดเลือกตัวนี้นะคะเนาะถ้าตัวที่แอดขีด สีแดงไว้ก็คือสูตรเต็มนะคะเนาะถ้าท่านใดชอบก็ตามกันนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ ไม่ต้องนะคัดเอานะคะเพื่อนๆเนาะ คัดเอาตามที่ชอบเลยนะคะเนาะ อันนี้จะเป็นสูตรที่2นะคะแอดสอนสูตรเรียบร้อยนะคะเนาะ อ่ะ เพื่อนๆเห็นสูตร <coughs> แอดแล้วนะคะเนาะ ไป คำนวณดูได้นะคะ นะ แอดลาคลิปนี้ไปนะคะเนาะเพื่อนๆจะได้รับชมกันนะคะ อ่ะ วันนี้อย่าลืมนะคะกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะคะเนาะ อ่ะช่วงนี้ฝนตกอากาศเปลี่ยนก็รักษาสุขภาพกันนะคะ วันนี้แอดลาคลิปนี้ไปสวัสดีค่ะ